สวัสดีจ้า เซลล์ออมคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้ลูกค้ามาเบิ่งรถนำเซลล์ออมจ้า เป็นรุ่น L5018 จ้า ตอนนี้ลูกค้ากำลังลองขับเนาะจ้า ลองขับลองไถเบิ่งจ้า รถนี้ยังบ่ได้เช็คนะจ้า ยังบ่ได้ล้างเลย ลูกค้ามากะขอลองเบิ่งคันนี้ว่ามักคันนี้เนาะจ้า ลูกค้ากะสิจองเป็นคันนี้จ้า คันนี้เป็นรถปี 67 จ้า ได้ 400 ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดอยู่ 620,000 บาทเด้อจ้า ลูกค้ากะสิจองเป็นคันนี้ คันแม่นลูกค้าสนใจเข้ามาเบิ่งรถนำเซลล์ออมกะสามารถโทรนัดได้จ้า มานัดแล้วมาขับมาลองไถได้จ้า เบอร์โทร 061-020-6444 จ้า รถสภาพเดิมๆ จ้า แต่ว่าคันจองแล้วทางร้านอ้อมกะจั่งสิเอาไปเช็คให้ แล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้จ้า แต่ว่าคันนี้รถงามคักจ้านี่ เข้ามาลองขับคือเพิ่นได้จ้า อันนี้ลูกค้าก็เดินทางไกลมาแต่เช้าเลยจ้า อยู่ร้าน คันแม่นจองแล้วก็สิเอาเช็คแล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดแบบนี้ละจ้า นี่ อันนี้ 40 แรงถ่าส่งจ้า อันนั้น 40 แรงแบบบุ้งกี๋จ้า สภาพก็สิงามๆ จังซี่ล่ะ จัง <laughs> ประมาณนี้เท่าใดก็จ้ะ อ๋อ เดี๋ยวอ้อมลองถามช่างก่อนเด้อจ้ะ ลูกค้าอยากได้รถวันที่ 4 ว่าซั่น แต่ว่ารถเพิ่นน่ะชั่วโมงหน่อยอยู่ ช่างก็สิเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน แล้วก็ทดสอบรถ แล้วก็โอเคก็สิส่งได้จ้ะ อันนี้ MU 49 จ้ะ อันนี้เป็นรถที่เก็บรายละเอียดจ้ะ คันแม่นลูกค้าสนใจกะเข้ามาเบิ่งนำอ้อมได้เด้อ อยู่คูโบต้าบ้านดุง จังหวัดอุดรจ้า ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะจ้า เบอร์โทร 061-020-6444 จ้ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะจ้า คัน 50 แรงกะราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 500,000 นะจ้า